สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งหลายวันนี้ ถึงมาจุด ธูปจุด ขอเลขตายายนะครับนี่ ตายายใต้ใต้ทางด่วนสาธุประดิษฐ์ครับ ตายายอยู่ใต้สาธุประดิษฐ์ มาขอโชคขอลาภกับปู่ตายายครับวันนี้โอ้ลมลมดีครับลมหนาวครับ ลมหนาวลมหนาวครับ เอาละครับ ลมหนาวครับ โอ้ย ลมหนาวลมหนาวพอดีพอดี ครับหนาวแล้วครับพี่น้องนะเป็นอู่รถลงไม่รถหลายสายครับสายเจ็ดเจ็ดสายร้อยสองนะครับ สาธุเด้อครับเริ่มมาส่งมาราบมานี่ภาคสาย ถวายกล้วยขนมโยมนะครับ ตายายเอ้ยให้โชคได้ลาภเด้อตายายเด้อ โปรดปรานลูกโสสารครับ ให้โชคได้ลาภเด้อเด้อตายาย ส่องน้อยๆเด้อครับเด้อซุ่มลูกหลานแม่ยะโมนำโชคซ่อมน้อยๆครับ ช่องน้อยๆขอโชคขอลาภ ฝากพี่ฝากน้องให้ได้โชคครับโชคได้ลาภมีโชคมีชัยทุกคนนะครับ มาจุดธูปเสี่ยงทายครับ สาธุสาธุหนึ่ง ครับ มาแล้วครับตัวแรกตัวตัวแรกมาแล้วครับสี่ครับ ผมเห็นเป็นสี่ครับตัวที่แรกตัวแรกมาแล้วสี่เห็นเป็นสี่ หนึ่งพฤศจิกา เอ้าหนึ่งพฤศจิกาป่ะนะ หนึ่งธันวาครับ ขอโชคขอลาภหนึ่งธันวาหนึ่งธันวาสองห้าหกหก ของสามตัวท้ายก็รางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้าย งวดประจำที่หนึ่งธันวา งวดประจำที่หนึ่ง หนึ่งธันวาสองห้าหกหกเด้อให้โชคให้หมานให้โชคให้ไส้รับเงินรับทองจับ ได้เงิน ใช้สอยได้เงินได้ไปเที่ยว ปีใหม่ ตาตายายเด้อตายายเด้อให้ได้เงินได้เที่ยวปีใหม่เด้อตายาย ได้เงินไปเที่ยวปีใหม่ ได้เงินเที่ยวปีใหม่เด้อตายาย หนึ่งธันวาสองห้าหกหก สามตัวตรงๆสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินเที่ยวปีใหม่เด้อตายาย โชคได้ลาภได้เงินได้เที่ยวปีใหม่ได้เงินไปเที่ยวปีใหม่ ตายายเด้อ สาธุสาธุ เดี๋ยวก็มาเบิ่งเลขถูกต่อนะครับถ้าเบิ่งต้น ต้นเศรษฐีครับ เปิดเบิ่งต้นเศรษฐีครับ ตายาย ตารอด ยายสาอู่ใต้ทางด่วนครับ เอาไปนั่งยังครับ ฮะคุณสุทัศน์เอาหรือยัง โอ้ยบอกว่าคือมาถามหมูว่าหมูจะฮะ
อ๋อขอบคุณหลายขอบคุณโอ้ยใบยังงามเนาะ
เออใบงามวะ
อ๋อขอบคุณหลายเด้อ
เออกิน กินมือละสี่ห้าใบเนี่ยเออเอาเริ่มแจก เริ่มแจก มาบังเลขนะมาบังเลขนะขอเลข นี่พนักงานเนี่ยครับมารับงานถ่ารับงานครับ นะครับ สู้ โชคไม่ลาบแล้วครับบังคับบังคับเป็นต้นเศรษฐีมันออกดอก ออกดอกครับเห็นบ่ ออกดอกสวยงามครับครับพี่น้องเห็นไปเนี่ย เห็นบ่ครับเนี่ย แปด พี่น้องเห็นเป็นอย่างครับแปด เห็นเป็นแปดวะครับ แปดนะครับเนาะ แปด เริ่มมารับงานกันครับ เราเริ่มงานกับพนักงานครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดี๋ยวผมจะทาแป้งนะครับ ทาแป้งเสียงโศกวันนี้ครับ วันนี้ ทาแป้งครับ โยโย่เอาใช้แป้งใส่มือให้หน่อยแล้ว เอาที่แป้งใส่มือให้หน่อยมือไม่ว่างวะ ทาแป้งเสียงโศกแล้วครับโอ้ย
พอป่ะ
ไปไหม จะทาทาแป้งครับต้นเศรษฐีครับ มาเสียงโศกไปน้ำกันครับวันนี้สามตัวเบิ้งให้พี่น้องเดี๋ยว ครับ สาธุ ขอโชคขอลาภแล้วครับเอาสามตัวตรงๆเด้อ อ่า นี่เดี๋ยว เอาว่านี่พี่น้องเห็นตัวใดครับ โอ้ชัดขนาดแปดห้าครับ แปดห้าว่าพี่น้องอ่ะเบิ่งเบิ่งได้แปดห้าน่ะ พี่น้องแปดห้า แปดห้าครับแปดห้าครับ แปดห้าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเลยครับอันนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับ ไปเบิ่งเลขธูปกันครับ เบิ่งเลขธูปของเขาเนาะ เบิ่งเลขธูปครับสาธุสาธุเด้อ ขอให้ออกสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่ตาจายายเด้อให้ได้โชคได้ลาภ หนึ่งธันวาสองห้าหกหกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง เด้อเด้อตายายเด้อมาเอาเด้อตายายเด้อ มีน้ำมีแกวนน้ำแดงมามาย่ม มีแฮมเบอร์เกอร์ให้กินเนี่ยตายายกินของขนมฝรั่งมื้อนี้ให้ได้โชคได้ลาภ สาธุเด้อหนึ่งธันวาสามตัวตรงๆงวดจันทร์ที่หนึ่งธันวา สองห้าหกหก ขอได้โชคได้ลาภตายาย เอาพี่น้องเบิ่งเอาบาทนี่ ที่เห็นคือกันกับผมว่าครับ สี่สองแปดครับ เห็นคือกันกับผมว่าสี่สองแปด หนึ่งธันวา สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งครับสาธุสาธุเด้อครับพี่น้อง ซุ่มลูกหลานแม่ยมนพูดช่องน้อยๆนะครับ กดไลค์กดติดแชร์กดติดตามไว้ครับเพื่อมันได้มีโชค จะเอาไป ตำลาวแหนมเมืองก่อนนะครับก็ได้ ตำลาวแหนมเมืองก่อนก็ได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ สาธุสาธุ สาธุเด้อครับเด้อครับเด้อ โชคมันหมาน ซุ่มลูกหลานแม่ยมรมันโชคครับช่องน้อยๆ หนึ่งธันวาสองห้า หกหก ช่องน้อยๆครับ กดไลค์กดติดแชร์กดติดตามไว้ครับ เบิ่งเอาไว้เป็นแนวทางไว้เปรียบเทียบคนช่องใหญ่ๆเขาเจ้านะครับเด้อ เจ้าเขาช่องใหญ่ๆเพื่อได้โชคได้หมานเลย โอ้ลมครับวันนี้ลมดีครับครับ ลมหนาว แต่เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งขนาดนะครับ คืนของวันอาทิตย์อะครับโอ้ยฝนตกแห้งครับแถวสาธุประดิษฐ์ ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งโชค ตายายเด้อตายายเด้อให้โชคให้หมานเด้อ ผู้ใดเข้ามารับเบิ่งรับชม ให้โมทนาสาธุเอานำกันพร้อมกันเด้อตายายเด้อให้โชคให้หมานทุกคนเด้อ ตายายเอ้ย ให้ได้รับเงินให้ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน เที่ยวปีใหม่นะ โปรดปรานลูกหลานเด้อตายายเด้อให้โชคให้หมาน โชคมันหมานทุกคน ให้ร่ำรวยทุกคนถูกหวยทุกคนเด้อตายายเอ้ย โชคมันหมานนะครับ โชคหมานโชคหมาน สาธุ สาธุตายาย หนึ่งธันวา สองห้าหกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สาธุสาธุ ตาพี่น้อง เบิ่งคักๆชัดๆครับ สี่สองแปดแต่ว่า อยู่ต่อข้างบนนี่เป็นหนึ่งบ่ครับผมเบิ่งผมว่าเป็นสี่แหละเนาะ เอียงเป็นสี่เป็นสอง เป็นสี่ไปเพิ่น อ่า ชัดๆครับสี่สองแปดไป ชัดว่าพี่น้องอ่ะสี่สองแปดแคบแคบแคบ อ่าพี่น้อง สาธุ โชคหมานหมานหมานทุกคนนะครับเด้อ โชคโชคมันหมานทุกคน นี่ แต่ก่อนหม้องนี้เป็นมีน้ำมีกบเด้ครับแต่ก่อนไม่เคยมีกบอาศัยอยู่แถวนี้แต่ว่าไปไสบุ อืมพนักงานเลิกงานเพิ่นกลับบ้านครับ ครับโชคมา โชคโชคโชค ครับ โชคหมานโชคหมาน ไปไปเรื่อยๆเออ โชคหมานทุกคนนะครับเด้อ ครับรถเพิ่นจะสิออกในท่าจอดรถไปรถออก งานกำลังงาน ตัว เห็นบ่ครับ น่ะพี่น้องเบิ่งแปด ผมเห็นเป็นแปด สองแปดคือกันกับเลขธูปเลยครับ ตรงกันเลย อืม ครับเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ครับพนักงานเพิ่นมารับงานครับ เพิ่นมารับงานครับ โชคหมานทุกคนนะครับเด้อหนึ่ง ครับพี่น้อง ตายายครับ ปู่ย่าตายายศาลตายาย โชคโชคมันมาน ตายายให้โชคประจำอยู่แล้วครับเนี่ย อ่าพี่น้อง สาธุสาธุ สาธุเด้อครับเด้อ โชคโชคมันหมานลำลำรวยๆถูกหวยทุกคนได้เงินทองเยอะนะครับพนักงานเพิ่นเพิ่นก็มารับงานนี่เป็นพนักงานมารับงานครับ แน่เพิ่นว่าโชคหมาน สาธุ สาธุ อ้าวพี่น้อง สาธุเด้อครับพี่น้องเอ้ย ซื้อตัวใดไว้ก็ไปไปเบิ่งแนวทางกันเสี่ยงโชคเด้อครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ไปเบิ่งไว้ครับ ถ้าซื้อตัวใดก็ขอให้โชคได้ใช้กันทุกคนนะครับเด้อซื้อตัวใดไว้ก็ให้โชคทุกคน ร่ำๆรวยๆทุกคนถูกหวยทุกคนมีเงินใช้ สุขภาพก็ได้และแข็งแรงอย่าให้ให้เก็บนะครับ อ้าวพี่น้องเบิ่งเอา โชคๆสวัสดีครับ น้องสำเริงครับซุมลูกหลานแม่ยายโชค อ่ะโชคๆมันๆถูกหวยทุกคนหนึ่ง ธันวาสองห้าหกหก ร่ำรวยถูกหวยทุกคน โชคดีทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ